มหาวิทยาลัยรังสิตจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท ARIP จำกัด ในโครงการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษา และเสริมสร้างธรรมาธิปไตย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของมหาวิทยาลัย เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยจะมุ่งสร้างสังคมธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นสังคมที่เป็นความดี ในปีนี้จะเป็นก้าวใหญ่นะครับที่ในปีหน้าเนี่ย จะเริ่มหลักสูตรที่เราเรียกว่าหลักสูตร ศึกษาทั่วไปเนี่ยจะมีบังคับให้นักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเรียนวิชาที่เรียกว่าธรรมาธิปไตยนะครับแล้วก็หนังสือนี้ก็จะเป็นหนังสือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ในการเรียน
สิ่งที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยรังสิตก็คือการปลูกฝังเรื่องจริยธรรมเรื่องจิตสำนึกนะครับแล้วก็เรื่องธรรมาธิปไตย นะครับที่มีอยู่อย่างโดดเด่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าเราจะหาเวทีนะครับด้วยการที่ส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษานะครับได้แสดงออกทางความคิด นะครับทำคอนเทนต์นะครับทำเนื้อหาสาระทำเป็นหนังสือขึ้นมาเป็นของตัวเองเนี่ย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราไม่ลังเลนะครับที่จะเลือกมหาวิทยาลัยรังสิตเป็น มหาวิทยาลัยสำคัญที่จะเริ่มโครงการลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยต้องขอบคุณท่านอธิการนะครับดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ที่ให้โอกาสทางบริษัท ARP จำกัดมหาชนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะต่อยอดไปสู่โครงการอื่นที่ตอบแทนนะครับคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้ต่อไปครับ
และนี่ก็เป็นพิธีการลงนามความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำในด้านการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเป็นการให้นักศึกษาและบุคลากรได้ใช้ศึกษาได้ง่ายขึ้นกับโลกในยุคปัจจุบัน และยังสอดคล้องกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยในเรื่องการเสริมสร้างธรรมาธิปไตยอีกด้วยค่ะ